รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ รายการของเราแน่นอนครับ เราเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอด ได้ขึ้นมาประชันความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะครับในรายการของเรา วันนี้เรามีพี่จอยครับเป็นล่ามภาษามือครับ
และวันนี้ครับก็มาถึงจนได้ครับ ในการเก็บคะแนนเป็นครั้งสุดท้ายครับ ในรอบ 9 คนของผู้แข่งขันคนตาบอดครับ
โอ้โห วันนี้จะต้องมีคนตกรอบอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าจะมีคนที่ผ่านเข้ารอบเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง 6 คนนี้จะเป็นใครต้องรอลุ้นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราพาไปดูคะแนนสะสมในครั้งที่ 1 ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 9 คนกันก่อนครับ
ใครที่คะแนนน้อยนะคะ ต้องสู้สุดใจเลยค่ะงานนี้
แต่คนที่มีคะแนนนำอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยโอ้โหอย่าเรียกว่าง่ายดีกว่าครับ เรียกว่ายากดีกว่าครับ
โอ้โหมันยากขนาดนั้นเนาะ ยากไม่ยากยังไงนะฮะต้องไปพูดคุยกับกรรมการสักหน่อยนะครับต้อนรับกรรมการ3ท่านของเรานะครับพี่ตรีพี่ต้องเหน่งน้องทันสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เป็นรอบสำคัญแล้วนะครับเพราะว่าจาก9คนเนี่ยจะเหลือเพียงแค่6คนเท่านั้นอยากจะให้กรรมการแต่ละท่านเนี่ยให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันหน่อยนะครับแต่ว่าขอแบบที่เป็นคำคมที่ต้องตัดเป็นไวรัลได้เลยได้ไหมฮะ พี่ตรีครับ
คะแนนมีพร้อมแจก ขอคำตอบเจ๋งๆมาแลกแล้วกันนะครับ
อันน่ะ
แน่แน่
ของจองกันด้วย พี่ต้องเหน่งครับ
ดูเหมือนพี่จะดุ แต่จริงๆ พี่ไม่ได้ใจร้าย เทคะแนนให้หมดใจไม่เชื่อถามทีมงานดู
นี่ เอาละความกดดันอยู่ที่น้องทันแล้วค่ะ
อาจจะดูเหมือนไม่สนใจแต่ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ
ตบมือ วันนี้มาแบบสั้นๆกระชับกระชับนะฮะ
โอ้โหแบบนี้เนี่ยผมก็ยอมไม่ได้ครับพี่แคน
เอาเหรอฮะ
ขอบ้างได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โหงั้นผมฮะ คำตอบเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของผู้แข่งขันส่วนหน้าที่ของหัวใจเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของผมนะครับ
กำลังหาจุดคล้องจองอยู่
เอาน่ะมันได้ใจพี่แคนมันได้ใจมันได้ใจ
ได้ใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับขอเชิญพบกับผู้เข้าแข่งขัน3คนแรกของเราเลย คุณผู้ชมครับโจทย์ของเราวันนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะเป็นการแสดงนะครับเป็นการจำลองสถานการณ์นะครับผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องตอบคำถามผ่านบทบาทสมมุติที่ตัวเองจะต้องแสดงด้วยนะครับกับช่วงนี้ครับสืบวิเคราะห์สื่อครับ
นักแสดงรับเชิญ นนท์ วัชรพงศ์ปรุงแต่งเจ้าหน้าที่สื่อสารมวลชนสำนักงานกสทช.
เวลากลางวันที่ป้ายรถเมล์สาธารณะ เต้ชายหนุ่มวัย 28 ปีนั่งรอรถเมล์ เขาก้มหน้าเล่นโซเชียลในมือถือ เต้เลื่อนหน้าจอดูข่าวดราม่าจากเพจซุบซิบดารา เห็นข้อความในเพจข่าว
นางเอกขอ สลัดรักเด็กแว้น กลับไปกินกับไฮโซ100 ล้าน
เต้เบะปากแล้วกดพิมพ์คอมเมนต์ในโพสต์ของเพจ
ดาราก็แบบนี้แหละ สุดท้ายก็เลือกผู้ชายรวย
เต้กดส่งคอมเมนต์ก่อนจะเลื่อนดูความคิดเห็นของชาวเน็ตคนอื่นๆ แล้วก็เห็นข้อความของคนที่เชียร์นางเอกขอ
ใครๆก็เลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิตทั้งนั้น ยินดีกับรักครั้งใหม่จ้า คบไฮโซน่ะดีแหละ สวยๆเชิดๆ
เต้เบะปากอีกครั้งก่อนจะกดตอบกลับคอมเมนต์เหล่านั้น
เลือกสิ่งที่ดีอะไรล่ะ หน้าเงินชัดๆแบบเนี้ย ยินดีที่เขาทิ้งแฟนเก่าอะเหรอ ตลกนะครับ
ระหว่างที่เต้พิมพ์อย่างเมามัน เสียงแอปก็แจ้งเตือน เต้กดดูก็พบว่ามีคอมเมนต์ที่หนึ่งตอบกลับมา
ก็สิทธิ์ของเขาปะ ไปเดือดร้อนอะไรก่อน
เต้ทำฮึดฮัดไม่พอใจก่อนจะรีบพิมพ์ตอบกลับอย่างเร็ว
ก็ข่าวมันลงเพจสาธารณะปะครับ ใครก็คอมเมนต์ได้ปะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นตอบกลับ ก็เขียนแปะฝาบ้านไว้อ่านคนเดียวล่ะ
เต้กดส่งก่อนยิ้มสะใจ ก่อนที่เสียงแอปจะแจ้งเตือนอีกครั้ง และพบว่ามีคอมเมนต์ที่สองตอบกลับมา
จะเลิกกับใครก็เรื่องของเขาปะ เราแค่มายินดีด้วย ไม่โอเคก็เลื่อนผ่านไปสิ
เต้ไม่พอใจพิมพ์ตอบกลับคอมเมนต์ที่สองอีกครั้ง
ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยปะ ถ้าคุณไม่โอเคก็เลื่อนผ่านไปสิ
เต้กดส่งคอมเมนต์ก่อนที่เสียงแจ้งเตือนจะดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ เต้ยังนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์พร้อมกดพิมพ์ตอบกลับคอมเมนต์ด้วยความโมโห โดยไม่สนใจว่ารถเมล์จะผ่านไปแล้วกี่คัน
ตอนนี้ได้ฟังโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเริ่มตอบคำถามกันแล้วคนแรกก็คือไบรท์นะครับไบรท์ตั้งใจฟังคำถามนะครับ คำถามก็คือการกระทำของตัวละครในสถานการณ์จำลองที่คุณได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ตรงกับหลักการรู้เท่าทันสื่อข้อใดแล้วถ้าเกิดคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะทำอย่างไรนะครับบอกเหตุผลมาด้วยนะครับพร้อมกับผ่านบทบาทการแสดงในบทบาทสมมุติของเราด้วย ไบรท์พร้อมไหมครับ
ผมครับ
โอเคถ้าไบรท์พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เตี๋ยวไก่ไหมครับเตี๋ยวไก่ อ่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเหนียวไก่ไหมพ่อหนุ่ม เอ๊ะมันทำอะไรนะมันเคร่งเครียดขนาดนั้นกับหน้าจอโทรศัพท์นี่นะ หนุ่มทำอะไรอยู่ ดูเครียดจังเลย นั่นกำลังเล่นโซเชียลใช่ไหมล่ะนั่นนะ มันดู เหมือนรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะคอมเมนต์รุนแรงใช่ไหม ทำอะไรก็ต้องมีสตินะ อย่าลืมพิจารณาเวลาเนี่ยตอบคอมเมนต์อะไรเนี่ยนะต้องระวังนะไปล่วงเกินระมัดระวังให้ดีไปล่วงเกิน คนอื่นเขานะถึง ในโลกถึงโซเชียลเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะแต่ว่ามันก็ระวังนะเกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นประมาทนะสำหรับการคอมเมนต์โซเชียลแล้วก็ อย่าเคร่งเครียดกันเกินไปนะ อะไรปล่อยผ่านได้ก็ให้ปล่อยผ่านนะทำตัวสบายๆซะบ้างนะพ่อหนุ่มข้าวเหนียวไก่ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่วันนี้ลุงขอเตือนไว้ก่อน
หมดเวลา แม่ วันนี้
โอ้ไก่ครับตอนนี้
ไบรท์เป็นคุณลุงเหนียวไก่แล้ว
คุณลุงเหนียวไก่
โอ้นี่เป็น
นะ <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถึงคิวของปลั๊กไฟพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคปลั๊กไฟอ่ะพร้อมแล้วเริ่มครับ
อืมทำอะไรอยู่เหรอเราขอดูด้วยคนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเราว่าไม่เหมาะเลยนะที่เธอจะโพสต์อะไรลงไปแบบเนี้ย ไม่สร้างสรรค์เลย มันเป็นสิทธิของส่วนบุคคลนะในการใช้ สื่ออย่างโซเชียลไซเบอร์ เราว่าเอาเวลาเนี้ยไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ แล้วก็มาถกเถียงกันแบบเนี้ยเราว่ามันจะทำให้สังคมอ่ะน่าเกลียดชังด้วยนะเพราะว่ามันจะอาจจะบานปลายไปถึงทำให้สังคมเข้าใจผิดโดยเฉพาะมันมีชื่อเราและข้อมูลของเรา เราว่าแบบเนี้ยไปทำอย่างอื่นหรือไปศึกษาเกี่ยวกับพรบการคุ้มครองของคอมพิวเตอร์ดีกว่าแม่มันน่าจะสร้างสรรค์กว่าเยอะเลยเอาเวลาเนี้ยไปเปลี่ยนความคิดเราดีกว่า ว่าเราจะเข้าถึงสื่อยังไงในการของท่องโลกดิจิตอลยุค 4G และ 5G ที่จะมาถึงนี้อย่างถูกต้องและเท่าเทียมกัน ครับ
ปรบมือ โอ้ วีครับถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ค่ะ ตรงกับการเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าในเคสเนี้ยนะคะขอแสดงความคิดเห็นโดยที่ยังไม่ได้รู้เรื่องจริงว่าเป็นข่าวจริงข่าวลวงนะคะ แต่แสดงความคิดเห็นไปแล้ว แบบนี้นะคะ ต้องเจออย่างนี้ค่ะ ที่รักทำอะไรเนี่ย เสียเวลาดูซิรถไปกี่คันแล้วคะ มัวแต่อยู่กับพวกคอมเมนต์บ้าบอ แล้วรู้จักเขาดีหรือไงดาราคนเนี้ย ดูดูไปต่อเม้นต์แล้วไปอารมณ์เสีย แล้วฉันล่ะสนใจฉันกว่าไม่ดีเหรอ ฉันจะรีบไปช้อปปิ้ง แล้วกี่สายเนี่ยรถเมล์ ว่างเดี๋ยวนี้ปิด ไปดูรถไฟเอ้ยไปดูรถเมล์ฉันรีบ ร้อนด้วยวันนี้ พอ เข้าใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย หัดคอมเมนต์แฟนตัวเองบ้างสิ ไม่ใช่ดูแต่มือถือ พอนะ เรื่องบันเทิงอ่ะ ขอร้อง เสียลม
ปรบมือหน่อยดิฮะ
อินค่ะอิน
อ่ะทอฟฟี่มีอะไรถามครับ
พี่โกรธใครอะครับ
ชีวิตจริงค่ะ
ชีวิตจริงเหรอฮะ
ค่ะ
ถึงว่าอินเชียว
อินเชียว
นี่คือการตอบคำถามและการแสดงนะฮะบทบาทสมมติของ 3 ท่านนี้ไม่ธรรมดานะ วันนี้เปิดได้ดีมากๆครับ เดี๋ยวต้องถามกรรมการกันบ้าง ผมขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
ทุกคนอาจจะแบบว่าพยายามที่จะสวมบทบาทวันนี้สวมบทบาทดี แต่สิ่งที่ตอบคำถามมันหายไปบ้างนิดหน่อยครับ ไม่วกเข้ามาเลยนะครับมัวแต่สนุกสนานกับการแสดงใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่ามันหายไปทั้งหมดนะ เพียงแต่ว่า มันสนุกจนเกินไปจนลืมคำหลักการสำคัญไปนะครับ
ขอบคุณครับ พี่ต้องเหม่งครับ
โดยรวมๆมันได้แล้วแหละนะคะแต่ว่าเราอยากจะได้ที่มัน ลงรายละเอียดมากกว่านี้นะคะถ้าเติมว่าเอ๊ะทางแก้เราควรจะทำยังไง เติมไปอีกสักหน่อยก็จะดีมากรวมๆแล้วเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยอยากจะให้ เพิ่มรายละเอียดให้มากกว่านี้นะคะแล้วถ้าใส่ทางแก้ได้ทันก็จะยิ่งดีมากกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ น้องทัน
ค่ะก็จากที่ดูนะคะก็มีความหลากหลายของตัวละครที่แตกต่างของแต่ละท่านนะคะ ซึ่งบางท่านเองเนี่ยก็อาจจะเน้นในเรื่องของอารมณ์ในการแสดงบทบาทจนลืมประเด็นเนื้อหาถึงวิธีการรับมือไปนะคะ หรือว่าตัวละครบางตัวที่ บางท่านได้มีการหยิบยกมาหรือว่าได้เลือกมาเนี่ยบางครั้งวิธีการมันก็อาจจะส่งผลกระทบตามมาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ชื่นชมค่ะ
ขอบคุณครับ ถือว่าเป็น3คนแรกที่ไม่ธรรมดานะครับ พี่บอยครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เฮ้ยเต้ทำอะไรอยู่วะ เห็นนั่งอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นกลับบ้านไปสักทีเนี่ย ต้องนั่งพิมพ์อะไรเห็นอยู่นานสองนานแล้วไหนมาดูดิ พิมพ์อะไรของมึงเนี่ย ไปยุ่งเรื่องอะไรของเขา แล้วดูเนี่ยพิมพ์ไปเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเขาเกิด กลับมาดูย้อนหลังจะทำไงเนี่ยมัน digital footprint ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เรื่องนี้ถ้าโดนเขาเอาเรื่องจะทำยังไงเนี่ย โอ้เสียไปบ้างเวลาทำไมไม่รีบกลับบ้านไป ลบไปซะเนี่ยถ้าลบได้ก็ลบไปเดี๋ยวเขา เกิดกลับมาแล้วมาย้อนหลังเรานี่ มันก็จะซวยนะเว้ยเนี่ย
ประมาณนี้ครับเอาละฮะ อันนี้มาแนวเป็นเพื่อนผู้ดุดันนะครับ <laughs> ต่อไปคิวของพี่เม้งครับ พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ข้าเป็นยมบาลข้าจะมาตัดสินโทษเจ้า เจ้าเต้ เจ้าได้ทำร้ายจิตใจผู้อื่น โดยการคอมเมนต์ภาษาที่หยาบคาย แล้วก็ใช้ภาษาที่รุนแรง เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการใช้สื่อทางออนไลน์ ข้าขอตัดสินเจ้าให้ตกขุมนรกขุมที่7ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ เจ้าอยากขึ้นสวรรค์ ข้าขอแนะนำเจ้าว่า เวลาท่านใช้สื่อดิจิตอลเนี่ย ท่านต้องอย่าใช้ภาษาที่รุนแรง ใช้ภาษาที่เพราะพริ้ง แล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น และอย่าไปมูลี่ผู้อื่น เจ้าก็จะขึ้นสวรรค์ ขอบคุณครับ
อ๋อโอเค คทาเทพคทาเทพรอบนี้เป็นยมบาลเฉยเลย
ว้าว โหย
น่าสนใจมากนะครับ
โอเคครับ
ต่อไปถึงคิวของพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอสมมติเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เจ๊วราพรมานั่งอยู่ป้ายรถเมล์อ้าว น้องเต้ น้องเต้มารอรถเมล์เหมือนกันเหรอจ๊ะ ทำอะไรน่ะ เห็นก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์ใหญ่เลย ต้องระวังเสียสายตานะ แล้วก็ต้องระวังอันตรายอย่างอื่นด้วยรอขึ้นรถเมล์ อ๋อ เรื่องข่าวเหรอ เราต้องดูให้ดีๆนะ ถ้าเรายังไม่รู้ความจริงอ่ะ เราอย่าไปแชร์ หรือมันจะเป็นการให้ร้ายป้ายสีทำร้ายจิตใจคนอื่น การรับสื่อเราก็ต้องมีจริยธรรม แล้วก็ระวังไม่ให้ผิดกฎหมายด้วย คำพูดของเราจะไปทำร้ายจิตใจของใครด้วยนะคะ เราต้องฟังหูไว้หูนะ เราต้อง ฟังแต่อย่าวิเคราะห์จนไปทำร้ายใครนะคะ ก็ให้น้องเต้ดูดีๆนะ คนที่เราชื่นชมบางครั้งเราก็ชื่นชมเขาได้ในบทบาทการแสดงแต่เรื่องส่วนตัวเราก็ต้องเคารพสิทธิส่วนตัว
หมดเวลา
อะไรนะวราพร
คุณวราพร
นะครับ
เอาละครับถามกรรมการหน่อยดีกว่าเริ่มต้นที่น้องทันครับ
วันนี้มาหลากหลายบทบาทเลย
อืม
เอาเป็นบทบาทในโลกมนุษย์ก่อน <laughs> ก็คือเป็นฝั่งของพี่บอยแล้วก็พี่เอ๋นะคะ
ครับ
เรียกว่าเข้ามาแบบเนียนๆค่ะ ถือว่าเรียกว่าสวมบทบาทได้ดีมากๆเลยในเรื่องของการแสดงนะคะ รวมถึงวิธีการแนะนำก็ดีมากๆ ส่วนมาทางของ อีกโลกหนึ่ง <laughs> บ้างนะคะ ของพี่เมงก็ชื่นชมอย่างแรกคือทันชอบตรงที่การสวมบทบาทที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการนะคะ ที่สำคัญคือเหมือนมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้ววิธีการแนะนำมันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะในมุมมองแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่พี่เมงยังคงรักษาอยู่ก็คือพี่เมงยังคงต่อให้เราจะจินตนาการในจำลองบทบาทแต่ว่ารายละเอียดอะค่ะพี่เมงก็ยังให้ครบแล้วก็ยังใส่รายละเอียดต่างๆที่ถือได้ว่าเป็นอะไรที่แบบสมบูรณ์แล้วก็มีความสำคัญมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ พี่โต้งเหน่งครับ
ทั้ง3ท่านเป็นตัวละครได้ดีมากๆนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากเช่นกันนะคะแต่ทีนี้แต่ละท่านก็จะมีข้อ ที่ให้คำแนะนำ แตกต่างกันไป การที่ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูกตรงไหนแล้วก็บอกทางแก้นะคะซึ่งแต่ละท่านก็จะ เห็นไหมมีตั้งแต่กฎหมายไปจนถึงตกนรกเลยนะคะ <laughs> น่าสนใจค่ะน่าสนใจ
ขอบคุณครับ พี่ตรีครับ
จริงๆแล้วอันเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่สู่ในเรื่องของถ้าคุณคอมเมนต์ไว้มันก็จะอยู่กับคุณไปเป็น digital footprint นะคำสำคัญมาเลยนะครับของพี่บอย ส่วนคุณยมบาลนะครับ ก็ลงมาลงโทษลงทัณฑ์นะครับ กับเรื่องที่ใช้แบบไม่เหมาะสมนะครับ ใช้ภาษารุนแรง แล้วก็บางอย่างอาจจะนำไปสู่เรื่องของการบูลลี่ได้นะครับคือจริงๆพี่เอ๋เนี่ยมาหลายประเด็นมากเลยนะครับ มาประเด็นเรื่องของการเสียสายตาด้วย ถ้าใช้มากเกินไป ไม่คุมอารมณ์ตัวเอง เรื่องของข่าวต้องแบบอย่าไปพึ่งไป เชื่อมันก่อนเลย หรือว่าแบบจะไปคอมเมนต์อะไรแล้วก็เชื่อไปแบบนั้น แล้วก็หลงคล้อยตามไปนะครับ หรือว่าการคอมเมนต์ต้องมีจริยธรรมคำสำคัญของพี่เอ๋เนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากพอสมควรเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียกว่า2ชุดผ่านไปกินกันไม่ลงจริงๆนะครับ คราวนี้มาถึงคิวของเกรซนะครับ เกรซพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ค่ะเป็นการไม่รู้เท่าทันสื่อในข้อการแสดงตัวตนแล้วก็การคุกคามทางสื่อค่ะเพราะว่า คือเขาแบบเหมือนกับคอมเมนต์เขาค่ะทำร้ายดาราสาวค่ะซึ่ง ถ้าดิฉันอยู่ในเหตุการณ์ดิฉันก็จะแสดงเป็นดาราสาวไปเลยสิคะ โอ๊ยตายแล้วคอมเมนต์ รับไม่ได้ ทำไมทำกับดิฉันแบบนี้ เจอกันที่สน.ค่ะ คุณตำรวจคะดิฉันมาแจ้งความค่ะเพราะว่า มันมีคนคนหนึ่งอะค่ะมาทำร้ายดิฉันผ่านคอมเมนต์ทาง Facebook ค่ะซึ่ง คือในเมื่อทุกคนนะคะให้กำลังใจดิฉันแต่คนนี้นะคะมาทำร้ายดิฉันซึ่งทำให้ดิฉันเกิดความเสียหายเพราะว่า คือดิฉันสามารถเลือกความรักได้ตัวดิฉันเองแต่ว่าเขาค่ะมาทำให้ดิฉันเกิดความเสียหายแล้วก็ มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะเพราะว่าดิฉันน่ะ ไม่ได้ผิดอะไรเลย ก็จะดำเนินคดี
หมดเวลาโอ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไปถึงคนต่อไปครับป๊อปแป๊บนะฮะพร้อมแล้วเริ่มครับ
เอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีนัดกันแล้วเนี่ย ปื๊ด ทำไมเพิ่งมา อ๋อคือ ผมรอรถเมล์นานนะครับ เอารอรถเมล์นานเธอรอกี่โมงถึงกี่โมง9 โมงรถมันมา11 โมงไหนทำไมรถมันมานานขนาดนั้นฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะนานขนาดนี้เอาโทรศัพท์มาดูซิเธอแอบไปคุยกับสาวที่ไหนหรือเปล่า หืม เนี่ยฉันเห็นคอมเมนต์ใน Facebook เธอ เธอไปคอมเมนต์ดารามาใช่ไหมระหว่างเธอรอรถเมล์อ่ะเธอไม่รู้จักใช้สื่ออย่างพอดีเห็นไหม แทนที่รถเมล์มาแล้วเธอจะได้ขึ้นเธอก็ไม่ได้ขึ้นเธอมัวแต่ใช้ Facebook ดูสิเนี่ยทำให้ฉันรอแล้วถ้าเกิดเธอไปสมัครงานที่ไหนแล้วเขาเห็น Facebook เธอเขามาตามรอยเขาเห็น digital footprint ของเธอเขาจะรับเธอเขาทำงานไหมถ้าเกิดเธอมี ทัศนคติแบบนี้กับดาราพวกนี้ดูสิเนี่ย นี่หงุดหงิดเลี้ยงข้าวเลยนะวันนี้เลี้ยงข้าวฉันเลยนะฉันหงุดหงิดเธอมาสายต้อง1ต้อง2 ชั่วโมงเนี่ย
หมดเวลา รอบนี้ถึงคิวของพี่เอ๋ชายนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับพี่เอ๋ครับ เริ่มครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเต้ใช่ไหมครับ นี่สายด่วนของเราสายด่วนรู้เท่าทันสื่อ 1200 นะครับ คุณเต้ไม่ได้ปรึกษานะครับ คือผมเองนะครับ ตอนนี้รู้สึกโดนโจมตีจาก Facebook มากเลยครับทำยังไงดีครับ ผมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมคุณเอ๋นะครับ แล้วก็อยากจะบอกคุณเต้ว่าที่คุณเต้ โดนโจมตีทางสื่อเนี่ยไม่แปลกครับ เพราะว่าของเราเนี่ยนะครับควรจะมีในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่ออยู่ในข้อควรระวังของการใช้ภาษานะครับ คุณเต้อาจจะมีการใช้ภาษาที่ผิดเพี้ยนนะครับ อาจจะไปโจมตีไปด่ากันคนอื่นใน Facebook อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าในโซเชียลต่างๆ ซึ่งนี่มันจะเป็นผลกระทบให้คุณเต้เนี่ยนะครับต้องโดนโจมตีทัวร์ลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับย้อนกลับไปลงลึกในเรื่องของการทิ้งรอยเท้าไว้ในสื่อนะครับ ผ่านไป 10 ปีนะครับ คุณเต้ย้อนกลับมามองเรื่องนี้ก็ยังอยู่ใน โซเชียลมีเดียอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปนะครับคุณเต้โทรเข้ามาหาเราที่สายด่วนรู้เท่าทันสื่อนะครับ1200 คุณเต้ก็ต้องนำไปปรับใช้กับชีวิตให้ดีนะครับว่าการรู้เท่าทันสื่อนั้นเนี่ยนะครับเราควรจะมีการระมัดระวังตัวเองนะครับไม่ไปดราม่าควบคุมอารมณ์ให้ดี แล้วก็ที่สำคัญก่อนโพสต์ก่อนคิดก่อนแชร์ก่อนอะไรต่างๆ ก็ควรจะคิดให้ดีก่อนครับ
หมดเวลา โอ้
ผมชอบจังหวะหายใจตอนสุดท้ายของเขา
<laughs> ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ต้องถามหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ พี่ตรีครับ
มีหลายประเด็นนะครับที่คุณเอนะครับพูดถึงเรื่องของการต้องใช้ ภาษาที่เหมาะสมนะครับไม่โจมตีคนอื่น คิดให้ดีก่อนที่จะแบบว่าโพสต์ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคำสำคัญที่เกิดขึ้นจากการแสดงบทบาทนะครับ ส่วนป้าแป๊บนะครับป้าแป๊บก็ คำสำคัญมาเหมือนกันนะเรื่อง digital footprint นะครับแล้วก็ใช้สื่ออย่างพอดีด้วยนะครับน้องเกรซนะครับเกรซที่ เป็นดาราสาวนะครับท่านหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเป็นความหมิ่นประมาทเนี่ยก็สามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดี เรื่องแบบนี้สามารถทำได้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ พี่ต้องเหน่งครับ
ทั้ง 3 ท่านเนี่ยนะคะก็ 1 เป็นตัวละครที่ดี 2 ได้บอกว่าอ่ะคุณทำแบบนี้แล้วคุณจะเจอกับอะไร อันนี้ถือว่าทั้ง 3 ท่านให้รายละเอียดได้ดีในข้อนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ มาครับน้องทันครับ
ค่ะสำหรับรอบนี้ของทั้ง 3 ท่านนะคะ ชอบตรงที่ว่าทั้ง 3 ท่านเนี่ยจะมีมุมมองการสมเป็นบทบาทสมมุติที่แตกต่างกันคนละเส้นทางกันอย่างแบบว่า พี่เกรซเองเนี่ยก็จะเป็นในบทบาทของคนที่ถูกกระทำเนาะส่วนคุณป๊อปแป๊บเองก็เป็นบทบาทของคนที่อยู่บริเวณรอบๆนั้น หรือว่าจะเป็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนของพี่เอเองเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่อาจจะมีข้อมูลแล้วก็มาเห็นในตัวของสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เนาะแล้วก็มาตักเตือนก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ดีทั้ง 3 บทบาทเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เอาละทอฟฟี่ครบละ
โอเคครับเพราะงั้นเราขอเชิญผู้แข่งขันทั้ง 9 คนบนเวทีเพื่อฟังคำเฉลยกันเลยครับ
ตอบคำถามกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาฟังเฉลยจากกรรมการหน่อยดีกว่าครับ เชิญพี่ตรีครับ
มันมีความเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องได้มากๆจริงๆนะครับ อย่างแรกหลายๆคนตอบนะครับก็คือเรื่องของการรับมือกับการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์นะครับก็คือการคอมเมนต์อะไรนะครับที่อาจจะออกแนวอคติเหมารวมทำให้เกิดความเข้าใจผิดแบบนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองก็สามารถตอบได้นะครับถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างได้ชัดเจนกับเรื่องของเต้ที่แสดงอารมณ์ที่ฉุนเฉียวรุนแรงการพูดกับการคอมเมนต์ไป ที่ตอบโต้ด้วยอารมณ์กับคนนะครับก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งที่เป็นการแสดงทัศนคตินะครับแล้วก็หลายคนก็จะตอบต่อเนื่องไปว่าแล้วการแสดงอัตลักษณ์ทัศนคติของตัวเองอารมณ์ของตัวเองแบบนี้ที่ฉุนเฉียวในโลกออนไลน์มันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับเป็น digital footprint นะครับหลายคนก็ตอบในเรื่องนี้เนาะหลายคนก็จะไปพูดถึงเรื่องของทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมหรือว่าผิดถูกทางกฎหมายนะครับอย่างที่บอกไปถ้าถึงขั้นในเรื่องของการหมิ่นประมาทที่จะทำให้ดาราสาวเนี่ยเสียหายไปนะครับดาราสาวก็สามารถที่จะไป แจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้อในที่สุดนะคะ ก็มาถึงช่วงเวลานี้จนได้ ไม่อยากให้มีใครตกรอบเลยค่ะ
เหมือนกันนะครับไม่อยากให้ใครตกรอบเหมือนกันแต่ว่าแน่นอนแหละครับเกมการแข่งขันก็คือการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีเพียงแค่6คนเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปนะครับย้ำกันนิดนึงฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแข่งขันกันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับกรรมการของเราเนี่ยจะมีคะแนนให้กับผู้เข้าแข่งขัน1คนเนี่ยรอบละ45คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแข่งขัน2รอบคะแนนรวมจะเท่ากับ90คะแนน รายชื่อที่แคนจะประกาศต่อไปนี้นะครับคือ6คนที่ได้คะแนนสะสมสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นจะมี3คนที่ไม่ได้ไปต่อในวันนี้นะครับแคนประกาศชื่อใครหมายความว่าคนนั้นได้ผ่านเข้ารอบนะครับ พร้อมแล้วนะฮะ คนแรกที่ได้ผ่านเข้ารอบครับ ได้แก่ คุณเอชายครับคุณเม้งครับเกรซครับไบรท์ครับ บอยครับ ตอนนี้ เหลือแค่1ที่เท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะครับ และคนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ คุณวิครับ
เอ้ยโอ้โห วันนี้นะฮะพี่วิของเรานะ ดีใจแล้วดีใจแล้ว
นั่นหมายความว่าพี่เอ๋หญิงนะครับปลั๊กไฟนะฮะแล้วก็ป๊อปแป๊บไม่ได้ไปต่อนะครับ ปรบมือให้กำลังใจทั้ง3ท่านด้วยนะฮะ
เก่งมากนะครับเก่งมากเลยนะครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าสูสีมากจริงๆ คะแนนที่ผมถืออยู่นี้นะห่างกันแค่จุดทศนิยมนะ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องให้กรรมการนะครับ กล่าวอะไรกับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อหน่อยนะครับ เชิญเลยครับ พี่ตรงเหน่งครับ
การที่เราจะสร้างสิ่งที่ดีในสังคมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีตำแหน่ง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง มีใครรู้ แต่เรารู้ กับใจของเรา เราภูมิใจกับตัวของเราว่าจากนี้ไปเนี่ยเราคือคนคุณภาพที่พร้อมจะส่งต่อความรู้ที่เรามีให้กับทุกคนได้อย่างมั่นใจอย่างภูมิใจ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเราเหลือผู้แข่งขันคนหูหนวกเพียงแค่ 6 คนครับ แล้วก็คนตาบอดแค่ 6 คนเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าแต่ละกลุ่มจะเหลือน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ยังคงต้องตื่นเต้นแล้วก็ติดตามอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
แน่นอนนะครับ ตอนนี้เราเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นกติการวมถึงคำถามในรอบต่อไป ก็จะเป็นคำถามในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น ก็ต้องมารอลุ้นแหละครับว่าครั้งหน้าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ หมดเวลาแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่กับรายการ สื่อยอดนักสืบ สวัสดีครับ